ประชาชื่น MRI วินิจฉัยโรคได้แม่นยำปลอดภัย
ขอโทษนะ อาจารย์ฉัดฉัดฉัดนะ ฉัดสินสืบผลผู้ประพันธ์เพลงและเรียบเรียงนะดนตรีในเครือบริษัทประชาชื่น MRI ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะได้ร่วมมือกับอบตบางน้ำผึ้งดนตรีในสวนจัดประกวดนะคะอาจารย์อ้อควายเผือกนักแต่งเพลงนักดนตรีศิลปินนักร้องช่วยเหลือสังคมดีเด่นนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ คุณดาด้าไวไฟนักดนตรีศิลปินนักร้องในสังกัดอ้อมสิงห์ก๊อปปี้โชว์เชิญทั้งสามท่านเลยค่ะคณะกรรมการนะคะ
อาจารย์ครับ
อยากรู้แล้ว
ต้องต้องอาจารย์ประกาศนะเพราะว่า ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรทุกคนดีใจหมดเพราะว่าเสียงอาการเสียงอาจารย์อย่างสวรรค์
ตกใจ โอ้ พอพอทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออก็ อ่ะอันนี้ก่อน
สวัสดีนะครับ
พูดเลยพูดเลยค่ะ
ยิ่งยิ่งใกล้ชิงชนะเลิศยิ่งยิ่ง เข้มข้นมาก
ครับเขาว่าเขาร้อง จังหวะทำนองใกล้เคียงกัน
ใช่ครับแล้วก็ ผมขอฝากกับผู้ประกวดนิดนึงทุกทุกท่านนะครับตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านมาดีมากบางคนร้องร้องดีมากแต่คำร้องทำนองผิด มันก็ย่อมเป็นธรรมดาครับที่จะมีแผลในการตัดสินนะครับ
อ่าคุณดาด้า
ก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบนะครับ เสียงเสียงดีเสียงดีแต่เสียดายร้องร้องผิดคำ
ผิดคำร้อง
ก็คือ มันก็ต้องคะแนนก็ต้องลดลง นะฮะก็เอาไว้โอกาสหน้ายังมีอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากเลย ขอขออนุญาตเริ่มเลยค่ะอาจารย์เอาเอาเอาขึ้นมาเลยนะขอรางวัลที่สาม
คุณอ้อเมืองสิงห์ก็พี่โชยอยู่ไหนอ่ะ
ที่สาม ผู้ที่ขับร้องเพลงนะคะ นีออนกลางไพรค่ะ
หัวใจเธอสีนีออนผ่องใส ส่องสว่างกลางไพร โอ้หมอนามัยชุมชน สู้ความเหน็บหนาวช่วยชาวป่าดอยไม่บน ยังปลื้มใจที่ตน ได้ช่วยคนสังคมเมือง
รางวัลที่สองค่ะผู้ที่ขับร้องเพลงรั้วของชาตินะคะหมายเลขสิบค่ะ
ในนาทีที่เราหลับฝัน อุ่นใจใกล้คนรักเรา อาจจะเป็นนาที ยวกับเขา หนาวลงกลางดินกลางทรายในนาที ที่เราตื่นมา รับอรุณนกกาทักทายอาจจะเป็นนาทีโหดร้าย เขารบกันกับผู้เป็นภัยผ่านรู้ว่าของชา
ร้องผิด
อ่าสราชานะคะ
น้องสลาชาหรือสลาชา
สลาสลัด นั่น
สลาชา
สลัดชาธนาวินเพราะคุณพ่อเขาบอกว่าไม่ใช่สระอีสระอีหนูจำได้นะ
อ๋อครับ
ขอบคุณนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปรางวัลที่หนึ่งก็สามพัน
อาที่หนึ่งอยู่ไหนไปมอบไป อาไป
บาทเนาะ
อาคุณอ๊อฟมอบไป
ได้แก่เพลงสิ่งที่ต้องอายค่ะ
ไม่ต้องไปอายที่ใคร
ได้แก่หมายเลขสิบห้าค่ะสิบห้า
ว่าอาภัพเงิน
คุณณรงค์สุขประเสริฐ
ด้วยเส้นทางเดินเรามีศักดิ์ศรียึดมั่น สิ่งที่ต้องอายคือใจโลภโมโทสัน รับราชการแต่ขอรับฉันโกงกิน ไม่ต้องไปอายที่ใครออกรถป้ายแดง
นะค่ะก็ขอบคุณค่ะอาจารย์อาจารย์
แล้วก็ครั้งที่หน้าก็คือ
วันที่
สิบหกกันยายน แล้วก็มา เตรียมความความจำทดสอบความจำจังหวะทำนองคำร้อง ถ้าแม่นก็มาแล้วก็ เผื่อว่า ถูกจะได้รางวัลแล้วก็ถูกถูกรางวัลหวยด้วยเพราะว่าตรงกับวันที่สิบหก
ใช่ ใช่ คือ
มารับพร้อมกันเลย
ตรงเนี้ยหนูขอบคุณนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับสมัคร ด้วยต้องมาเสียสตังค์กันนะสตุ้งสตังค์ก็ไม่เสียนะคะเพราะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะร้องเพลงเป็นก็ลองมาสร้างโอกาสให้โอกาสตัวเองอะค่ะ
แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร้องไม่ว่าจะได้ลำดับที่ไรส่วนใหญ่ก็ลืมทำนองแต่
แต่ร้องดีหมดทุกคน
น้ำเสียงออกมาคือได้เห็นความตั้งใจแล้วก็มันก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ยังจำ
เพราะ ใช่ ยังไม่จำไม่ติดหู
จำไม่ได้แต่ความแต่กรรมการทุกคนที่นั่งฟังก็เป็นปลื้มใจที่ว่าเขาพยายามที่จะตั้งใจ ตั้งใจที่จะมาก็ก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมสร้างสรรค์สังคมกับประชาชื่นเอ็มอาร์ไอ
ใช่ค่ะ ต้องมาช่วยกันค่ะต้องขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณบริษัท MRI ประชาชื่นนะคะ
หรือประชาชื่น MRI
อันน่ะนะแล้วก็อบตบางน้ำผึ้งดนตรีในสวนนะคะก็ขอบคุณมากเลยสำหรับสิ่งดีๆและที่สำคัญขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมประกวดร้องเพลงให้โอกาสตัวเองค่ะอย่าปิดโอกาสนะคะโอกาสเมื่อมีมาแล้วเราต้องมาไขว่หาเพราะว่าก็ไม่เสียสตุ้งสตางค์มาเที่ยวแล้วก็ได้มาฝากผลงานด้วย
ครับ
ขอบคุณด้วยนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เขาเรียกเธออีกนามว่าหมอบ้านนอก ให้ถิ่นกันดา มีทางออกยามได้ไข้ ดึกดื่นคืนมองยังมองไปเห็นแสงไฟ ที่เธอเปิดเอาไว้คนอุ่นใจอนามัยมีหมอ ไม่ยอมพ่ายแพ้แม้รายได้น้อย ตราบที่ชาวป่าดอยต้องการนั้นเธอไม่ท้อ ที่ใดมีคน โรคภัยต้องดนไปจอ เธอจึงสู้เป็นหมอ ถิ่นไกลอยู่นานหลายปี หัวใจเธอสีนีออนผ่องใส ส่องสว่างกลางไพร